ค่อยๆมานะ
โอ้สุดแล้วหมดปอกแล้ว
ไม่ต้องรีบ
ไม่เห็นในปื้มมันอัดมันดีว่ะ
พี่ด็อปสีรถพี่ด็อปติดว่ะ
เปลี่ยนกันตรงไหน
ดู
อ๋อยูเทิร์นนะ อ๋อ
เดี๋ยววันหลังจะให้รีวิวให้ชมนะครับโหของแต่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูรถคันนี้เล็กไปเลยอ่ะ
บอกนะว่าเป็นรถนอกกระแสอ่าไม่ค่อยมีใครขี่เท่าไหร่
จริงอ่ะ
จริง
ครับตอนนี้ผมอยู่อำเภอวิเชียรบุรีนะฮะนี่เลยต้นตำรับไก่ย่างวิเชียรบุรีแล้วที่นี่เป็นร้านที่ออกจากนอก วิเชียรอยู่ชันชานวิเชียรบุรีนะครับแต่ร้านสวยมากร้านกุหลาบดอกใหม่นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านบัวตองสอง เรามาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างนะครับแต่คนเยอะแล้วดูน่านั่งมาก ไปกันครับ โหมีน้ำตกบนหลังคาด้วย นั่งกันอยู่ตรงไหนวะ เออร้านบรรยากาศดีนะครับ ให้ร้านบรรยากาศดีอะ เนาะ
โตริมดีกว่าครับ
รอเขาเก็บใช่ไหม
เราไปนั่งกลางๆครับเราชอบนั่งริม
ตอนนี้ก็รอ รออะไร
อ๋อเก็บโต๊ะ
อ๋อรอเขาเก็บโต๊ะ เออบรรยากาศดีดีกว่าไปนั่งฝั่งนู้นอืม เขาทำสวยอ่ะ มาวิเชียรนะครับร้านร้านอะไรครับกุหลาบดอกใหม่ใช่ไหม
รับดอกไม้
นี่ กุหลาบดอกใหม่ครับ เขาน่าทำรีสอร์ทเนาะ
พวงเลย
อืม
ดอกไม้จริงนะครับเนี่ยไม่ใช่ดอกไม้ปลอมเด็ดได้
เด็ดดมได้ใช่ไหม
ดอกไม้ริมทางดอกไม้ริมทาง
นี่สวยอ่ะดูดิ เออ work อ่ะเพิ่งเคยมา สวยดีนะ ก็น่าทำรีสอร์ทว่ะเนาะแบบว่ามา
นี่ไงพี่มันเป็นร้านไอ้อันนั้นเขานะ อะไรอะ
เฮ้ยนี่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 
เป็นไงเหมือนบาร์เทนเดอร์ใช่ไหม
เออใช่
เด็ดดวงเลย
สวยอ่ะ นี่มี ชิงช้าแบบของปลอมให้ด้วยตรงนี้ อันนี้เป็นร้านกาแฟ
อืม
ร้านกาแฟ
นี่ moment ใหม่ครับไม้ไผ่ล้วนครับ อืม โอ้มีโต๊ะด้วยสวยอะเนี่ย สวยมากเลย อืม ถังมีกังหันด้วย
ร้านจัดสวยมากครับน่านั่งดีเป็น โครงไม้ไผ่ อันนี้เป็นโซนร้านกาแฟร้านไก่ย่างจะอยู่ข้างหน้านะครับดู เขาจัดสวย เรามาแล้วครับ นี่ไงไก่ย่างวิเชียรของแท้นะครับเราไปที่ต่างๆแล้วไก่ย่างวิเชียรวิเชียรนั่นน่ะอันนั้นน่ะของปลอมนี่อยู่วิเชียรจริงๆครับของแท้แท้อันนี้ต้มไก่ใบมะขามอ่อนนะครับนี่ส้มตำ ขาดไม่ได้เพิ่มชิมนะอันนี้อะไร
ข้าวเหนียวครับ
เอามีอย่างนี้ด้วยห่อใบบัวหรือใบตอง
ไปตองไปตอง โอ๊ะร้อนครับ
อันนี้ส้มตำปูปลาร้า ใช่ป่ะ
ใช่ครับ อืม ยอด
รสชาติอธิบายรสชาติด้วย
นัว
นัวใช่ไหมนัวนี่ครบเลยไม่ต้องพูดอะไรเลย
นัวเลยครับ ครบรสครับครบรส
เออ
อืม
เป็นไง
อร่อยครับกลมกล่อม
กลมกล่อมอีกแล้ว <laughs> จะถามให้อธิบายรสชาติไอ้นั่นนัวไอ้นี่กลมกล่อมพูดไม่ออกเลย <laughs> เออขนอ
ฮานอฮานอ
เมื่อกี้นี้แป๊กกับปื้มชิมสองอย่างมาอันนี้ผมนี่เลย
ไก่ย่างเชียน
ไก่ย่างวิเชียรของแท้นี่เขามัดแบบนี้นะเดี๋ยวดู อันนี้ของแท้ๆผมเคยไปเชียงใหม่ก็ไปเจอไก่ย่างวิเชียรเหมือนกัน
อ่ะ
อืม
นี่น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม
อืม เฮ้ยไม่ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเลยคือมันได้รสชาติเหมาะเลย
เข้าเนื้อเลยใช่ไหมครับ
อืมนุ่มยุ่ยดูดิ นี่ไก่ย่างวิเชียรของแท้ครับมันจะแบบมัน กลมกล่อมอะนัว <laughs> ครบหมดเลย
นัวนัว
โอเคดูดิ ดูฉีกให้ดู นี่ไก่ย่างวิเชียรครับ ชิมต้มยำก่อน ต้มยำใบมะขามอ่อน กินมะนาว ออก หอมเลย นี่ตำปูปลาร้า สั่งมาเพิ่มอีกสองอย่างครับ
ผมไม่สโลปนี่ว่ะ
นี่ ไส้ทอด แล้วก็อันนี้อะไรนะน้ำตก
หมูน้ำตกครับหมูน้ำตก
หมูน้ำตกดูกระทงใส่น้ำจิ้มครับอย่างน่ารักอะ น้ำตก หมูย่าง
ไปย่างนะครับแล้ว ยอด very good
จะบอกว่า ไส้วันนี้มันไม่กรอบ ปกติมันต้องกรอบๆนะลองชิมดู ไส้ไม่ไส้ไม่กรอบครับวันนี้ แต่ปกติ
คนเยอะคนเยอะ
เออของสงสัยคนเดียวปกติไส้มันจะต้องกรอบนะ อืม เรามาลุยไก่ย่างวิเชียรกันต่อ ไก่ย่างของแท้ วิเชียร
เด็ดสุดตัวเนี้ย
อืมอันเนี้ยขึ้นชื่อเลยไก่ย่างวิเชียรใครมาใครผ่านมาวิเชียรนะ
ต้องลองนะครับ
อืม แค่หมักไก่ก็อร่อยแล้ว มาเจอน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มของ สูตรวิเชียรบุรี เป็นเอกลักษณ์ เพชรบูรณ์มีที่เที่ยวเยอะเนาะทั้งอาหารไก่ย่างวิเชียรแล้วก็เด็กอ่าง
สุดยอด
เพชรบูรณ์
ขึ้นชื่อเลยครับ
<laughs> ขึ้นชื่อ แพงไหม
ฮะ
แพงไหม
ก็พันห้าครับ
พันห้า ปูปลาร้า วันนี้เราแว้นกันมาสองอำเภอเนาะคือพวกเราอยู่อำเภอหนองไผ่ห่างจากอำเภอวิเชียรไปอีกสองอำเภอประมาณกี่โลวะ
มาวิเชียรเนี่ยเหรอ
อืมหนองไผ่วิเชียรน่ะที่เรามา
สามสิบ
ประมาณสามสิบกิโลครับแต่วันนี้จะรถเยอะแล้วก็จะคนเยอะหน่อยเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ ต้มยำปี๊ดดีว่ะ เดี๋ยววันหลังไปกางเต็นท์ที่ไล่ไอ้ ไล่ปื้มดีกว่าวะ น้ำตกน้ำตก น้ำตกหมู อืม
ส้มตำนะครับ
ไก่ไก่บ้าน ไก่บ้านใบมะขามอ่อน มาวิเชียรบุรีนะครับ วิเชียรบุรีก็ต้องไก่ย่างวิเชียรบุรี แต่เราไก่ย่างวิเชียรบุรีมีขายทั่วประเทศนะครับ <laughs> อยู่ใกล้ที่ไหนก็
กินที่นั่น
กินกินได้ไก่ย่างวิเชียรบุรี มีขายทั่วประเทศ
ใกล้ที่ไหนกินที่นั่นครับ
อือหือ แต่มันอร่อยจริง
อืมไก่ย่างมันสุดยอดเลย
ๆมันมันแบบ
คือแบบว่าสุดยอดมันมันเข้าเนื้อ
ไก่ฉ่ำๆอ่ะเห็นป่ะไก่มันฉ่ำดิ
เราย่างกินทำไมไม่ได้อย่างนี้เราจืดจืดบางที
มันหมักไม่ได้ไง
ก็เราย่างที่หนองไผ่นะ
อืม
มันต้องไก่ย่างที่วิเชียรบุรี
ย้ายจุดมโนครัวมานี่ใช่มั้ง
<laughs> ไม่งั้นก็มาย่างที่นี่กลับไปกินที่บ้าน
ต้องหาเมียใหม่อยู่วิเชียร
อืมอืม
อีกสักคนนึง
อืม
เอาที่ขายไก่ย่างเลย
หาเมียใหม่อยู่วิเชียร
อืม หลายแล้วเรา
เอาไปครบรถครบรถ
พี่จะกินกลับ
ไม่เดินมาทางนี้หน่อยเลยครับ
เดี๋ยวเขาสายตามมายกมือ ไม่ยกว่ะ มา
คือจริงๆแล้วผมกินมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับอันเนี้ย
อันไหน
ไก่ย่างนะครับ
เหรอ
แต่ผมไม่แต่ผมกินร้านนู้น
บัวตอง ก็สมัยก่อนบัวตองมันขึ้นชื่อไงใครๆก็บัวตองบัวตองอ่ะ ปื้มปื้มผ่านแล้วปื้มนั่งหันหลัง <laughs> เดี๋ยวจะซูมสาวกันนะถึงไหม โต๊ะไหนวะ ฟ้าบเอาไปถึงเว้ย น่ารัก นี่นี่แป๊กแป๊กดู แต่มันไปโฟกัสหน้าผู้ชายว่ะเออนี่ นะปื้มชอบไหม
ไม่ชอบครับรักลูกรักเมียครับ
รักลูกรักเมียครับ
<laughs>
ไม่มองครับไม่มอง
อ๋อเหรอ
รักลูกมากเลย ว้าว
<laughs> วันนี้เอ่อไส้เขาพลาดนะครับคือมันไม่กรอบอ่ะคือเสียความรู้สึกนิดนึงคือเราตั้งใจแบบว่า กัดแล้วกรวบเลยใช่ไหม
เส้นก๋วยเตี๋ยวกับแป้ง
ขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการหลักอย่างเป็นทางการ ไก่ย่างวิเชียรครับ มีขายใกล้บ้านคุณ <laughs> กินได้ทั่วประเทศนะครับ แต่อร่อยแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ใบมะขามมันเปรี้ยวยิบหาย
ขามอ่อนเนาะ ไปบอกเขาว่าอร่อยเขาบอกเอาไลน์หนูไป
<laughs>
เมื่อเราอะอิ่มแล้ว ต้องไปย่อยกันแล้ว
ไปไหน
ต้องขับรถให้มันย่อยพี่
ใครมาทริปเขาค้อนะครับขับรถผ่านมาเส้นสระบุรีลมสักนะครับ ก่อนถึงบึงสัมพันธ์นะครับ มันต้องผ่านเนี่ยอำเภอวิเชียรบุรี ถ้า ร้านบัวตองนะครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว คือคนเยอะคนเต็ม นี่เลยครับอันนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเป็นร้านกุหลาบดอกใหม่นะครับที่นั่งบรรยากาศดีอ่ะโอเคสะอาดด้วยดูแล้วสะอาดแล้วก็ดูร่มรื่นด้วย แต่ก็พูดถึงก็แวะได้ทุกร้าน อืม อยู่แล้วจัด หลังบ้านเป็นแบบนี้แล้ว
เอ้าวันนั้นถ่ายถ่ายรูปลงอยู่ไม่เห็นเหรอ
เพิ่มอรรถรสในการนั่งกินเหล้าไง
ไปตักมานั่งกินที่นี่ดีกว่า
ผมไปรีวิวคลิปลง ยูทูบ นี่ผมต้องเมาก่อนนะ อืม
ถึงจะพูดเก่งใช่ไหม
เออผมจะพูด
เมื่อก่อนพี่ก็เป็น หมูเน้นๆ ปลาร้าเน้นๆ
อืมสักพักนึงจะได้ กรอบเลย
แต่น้ำจิ้มไก่ย่างเขา เด็ดจริงว่ะ นี่ ดูหนังไก่ช่ำๆ
โอ้
ผมตามกินไปโดนปูเค็มปิดเลยว่ะ
อืม โอ้
เรียบร้อยครับสามคน <laughs> ลาบเป็นหน้ากลอง เรามารอลุ้นราคากัน
เอานะครับ
ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่
เดี๋ยวขอไปก่อนเดี๋ยวเอาตังค์ให้ที่บ้าน
โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับที่วิเชียรบุรี ร้านอะไรวะลืมอีกอะ
กุหลาบดอกไม้
กุหลาบดอกใหม่นะครับอยู่เส้นถ้าเรามาจากกรุงเทพไปเขาค้อจะอยู่ซ้ายมือออกจากตัววิเชียรมาประมาณถึงกิโลนะประมาณเนี้ยอยู่ซ้ายมือนะครับกุหลาบดอกใหม่คือร้านสวยด้วยแล้วก็ร้านบรรยากาศร้านสะอาดด้วยนะฮะ คือผมเคยไปกินร้านบัวตองละหลายหลายร้านแล้วครับก็ไก่ย่างคือรสชาติจะคล้ายๆกันหมดเพราะว่ามันเป็นสูตรคล้ายๆกันเหมือนแบบว่า กระจายกระจายกันออกมาแต่ว่าที่นี่คือเป็นร้านน่าจะเป็นร้านเปิดใหม่ใช่ไหม บรรยากาศดีครับแล้วก็วิวดีบรรยากาศจัดร้านดีแล้วก็ร้านสะอาดนะครับน่ามานั่งมาก เดี๋ยวจะขับรถกลับแล้วฮะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับลาไปก่อนคราวหน้าจะทำคลิปลงอีกนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับแป๊ก บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เรียบร้อยครับ ย่างวิเชียรบุรี